สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan เนาะนี่ไปหาน้องมาว้าวเนาะเนี่ยตั้งเอาซ้ำนี้บ่เอาไล่เพราะว่าเอาเอาพอกิน
ตั้ง ตั้งบ่เอาหลาย เอามาพออันนั้น
แม่น วันนี้เราสิมาแกงนอแกงนอเฮียกินในรอบหนึ่งปีนะจ้าบ่ฮอดหน้าฝนก็บ่ได้กินเด้อบ่มีก็กินนอเฮียแม่จันว่าอยู่กับพ่อจ้อยสองคนแกงนอกินก็บ่แซ่บว่าซั่น
บ่แซ่บ เป็นแนวใดฮุแบบว่า อั่น ตนเองเฮ็ดตนเองฟังแล้วกินแล้วคือว่าบ่คัก
แกงนอเฮ็ดตอนน้อยๆเนาะ
ต้นละค่ำนี่แหละ
เอามันมักก็เด็ดตอนน้อยๆอันไปลิ้นนำนี่ลูกป้าดาวแล้วป้าดาวแกงนอแล้วป้าดาวเฮ็ดตอนน้อยๆนะมากมักเราเฮ็ดแนวนั้นแต่จริงเราไม่มีแฮว
<laughs>
<laughs> เราเฮ็ดตอนน้อยเนาะป้าดาวเนาะ
แม่ดาบ่มีแข้ว
โอ้ตัดเอาบ่พอนะลูกเอ้ยเออ
เสียดาย
เฮ็ดโพดแม่ว่าอ่ะ
แข็งว่ะ
บ้านมันนอกอึดนั่นน่ะ
อืม
เออเป็นยังว่าไฟโอ้เอ้ย
อืม
อันนี้คือจนเค
จนเขียวภาษาผู้ไทยเด้อทุกคนจนเขียวป้าดาวเจ้าไปอยู่เมืองอาสะพังทองวะ
อืม แต่อยู่เมื่ออาจจะพังทอง
ตาเจ้าเป็นคนบ้านเดียวกันกับเซาพรได้หรอนะ
อ่าโพนเลยนะ
พรอาจารย์ฮู้จักบ้านอาจารย์บ่
โอ้กับบรรณาอาจารย์ก็ฮู้หั่นแหละ
ไกลจากบ้านอาจารย์บ่บ้านป้าดาว
เติบ
ได้เป็นคนเมืองเดียวกันกับเซาพรเด้อเซาพรก็เข้าป่าหาหน่อหาเห็ดตลอดแท้ได้
ชอบ
อืม
บ่าวแม็กว่ะ
อืม
ไอ้บ้านนั้นมีมีพุ่นเลยดอกเวนะเข้าป่าหาน้อง
หาเห็ด
หาเห็ดละโงกหาเห็ดอันอันที่เรียกว่าเห็ดตาบโพนอันดอกเยอะๆนั้น
เออ อยู่ใต้ยังบ่อึดเห็ดกินเนาะ
เออ
อัน
เฮาแล้วบ่ฮู้กินก็เห็ดหลายๆสีหั้น
แบบว่าอยู่พู้นมันเป็นโคกเดะเนาะ
อืมเห็ดแซบเห็ดท่าเห็ดพิเลอเห็ดเพิงฮอดยามนั้นก็เห็ดเดินหนึ่งเดินสองก็เริ่มเห็ดตาบโปะเยอะนั่นแหละ
อืม
หลังโพนมันออกก็สามดอกสี่ดอก
แบบนี้เลย
อืม
อือฮึ
ก็ตามไปเอามาสองดอกกับพ่อตำแจ่วนะดอกเลยเยอะนะดอกเยอะเป็นคุบโอ้คักขนาดแท้ก็เลี้ยงงูปูควายอยู่โคกทางนั้นนะข้าวเดียวไปเอาเฮ็ด แม่มากคำกินข้าวสวย แล้วก็มากินข้าวจนแล้วก็ไปหาน้ำโง่รอบอี ไปบ่ไควกะเตอ บ่ฮอดมันก็ได้อีมาแรง
อืม
เห็นไหม
นี่ แกงบองนอ
มันหยังน้ออันหนึ่งเดี๋ยวนะ
อีแม่เห็นข่าวอันรถทัวร์ จากประเทศไทยไปลิ้นเวียดนามกลับมาแล้วปีนอยู่ลาวบ่
เออแม่บ่สู้ได้เบิ่งข่าวบ่ได้สู้ได้เบิ่งอันเฟซ
อ้าแต่อีตน
ปีนบ่นะครับ
บ่แม่นปีนต่ำกับรถ พ่วงบ่รถอันเดี๋ยวนี้แหละละอัน นักท่องเที่ยวชาวไทยเสียชีวิตบ่แต่อีตนเนาะแท้ว่า
โอ้ ตาอีตนเนาะ
ไปเที่ยว
นั่นนั้น
สิแหละอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อใส่เสื้อเดียวประมาทนะ แต่ว่านะฮั่นก็คือ น่าจะ ทำมื่นแด้รถมื่นแด้แล้วก็คนขับบ่ดีเด้อติ อ่าประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวถ้าต้มนอสุกก่อนนะจังสิมาแกงเอาทุกคนเนาะทุกคนอันนี้เป็นนอที่ต้มแล้วเนาะนี่แล้วก็อันนี้เป็นอ่ามะเขือแล้วก็ข้าวเบื่อที่จะตำเนาะอันนี้เป็นน้ำยานางอันนี้เป็น ปลาแดกเนาะทุกคนนี่แต่ว่าสิเอายานางกับอ่านอนี้ไปต้มเมื่อฟดก่อนเพื่อจะจักน้ำปลาแดกเอาทุกคนเนาะ อันนี้เราเอาน้ำยานางกับนอมาต้มเมื่อมันร้อนๆเนาะทุกคนเนาะบัดนี้ก็ เราก็สิเอาน้ำมา น้ำร้อนๆนี่มาใส่ปลาแดกแล้วก็เพื่อจักเนาะ นี่เพื่อจักปลาแดกให้มันอันนั้น อืม ให้มันตาย แล้วบัดนี้เราก็ จะเอาเอ่อ น้ำปลาแดกมาใส่ อืม ปลาแดกแม่จันนี่ครับหองแกงนอแซ่บโว้ นี่แล้วก็ ต่ออีกเนาะจักอีก อืม อร่อยมาก แล้ว แล้วทีนี้เราก็มาเอา ข้าวเบื่อที่เราตำไว้ก่อยลงน้ำเนาะ อืม จ้ะ นี่ คนลงไป หอม บัดนี้เราก็สิทาให้มันนั้นเนาะ ทาให้มันฟดเนาะ ทาให้มันฟดแล้วเราก็สิเอาฝาหม้อรวมก่อน ทาให้มันอ้อมลงหน่อยนึงก่อน อืม นี่ทุกคน
โอ้ยของแซ่บเนาะ
อืม จะเป็นนัวเนาะ นัวนะจ๊ะ เพราะปลาแดกมันแซ่บแล้ว
ปลาแดกนัวแล้วใส่ปลาแดกอันแป้งนัวหน่อยนึงแม่นบ่
แม่นแล้ว
ลูกก็เฮ็ดแกงนอกให้พี่ไอ้แน่กินอยู่ว่ะ
เห็นกันมือเดียวสิได้แกงให้กิน
เนาะ คันพี่ไอ้แน่มายามแม่เนาะเฮ็ดแกงนอกให้กินเนาะ
แม่นแล้ว กันมือเดียวนะ อัดก่อน เดี๋ยวมันใส่ผัก นี่ ว้าว บัดนี้เราก็สิมาเอา ผักอีตู้กับผัก เอ้ย ผักอีตู้กับผักเนาใส่ไปเนาะ อืม แกงนอนี่คันคาดผักเน่าบ่มีผักเน่านี่ ต้องใส่ผักขะแยงบ่มีผักขะแยงต้องใส่ผักอีตู้บ่มีผักอีตู้ต้องใส่บัวละพา ใส่ซะแล้วจั่งสิแซ่บ อืม อืม หอมหลายๆเด้อ แม่หิวข้าวแล้วแม่วะ
แม่ก็กินข้าวเห็นแกงนอกแล้ว
อืม เพิ่มความแซ่บขนาด ว้าวแม่
ว้า โอ้แซ่บแท้ๆ
แกงหน่อมีเหี่ยวอ่อนๆ แกงหน่อไม้บ่แซ่บก็บ่ได้แซ่บเด้อ อืมอ่อนขนาดน้อย
หน่ออันเอาลายมือแล้วก็มันห่วงมาเด้อเด้เนาะ
อืม
อันนี้หักมาแล้วก็ต้มแล้วก็แกงโลด
แกงหน่อไม้อยู่เวียงจันทน์นี่บ่เคยแซ่บ เป็นหน่อไม้บ่สด
อันนี้โคตรแซ่บเลย
แม่น
แม่เบิ่งหน้าตามกระทรงสิแซ่บบ่แท้ว่า พอแล้วลูกเอ้ย
เสียดาย อืม บ่วงไปแล้วป่ะ
เออแม่จะไปดอก
มานี่ ไปกินข้าวกัน พอจอยมาเตเวียกหิวข้าว ของกินวันนี้ก็มีต้มนอ มีส้มปลาน้อยพูดเลยแม่
แม่แค่เอามาให้แม่แต่ง
ส้มปลาน้อย ไทยบ้านเอามาให้แล้วก็มี แจ่วมีหอยคางที่ซื้อมาวานนี้ก็พอแล้วก็มีแกงนอ
กินหอยกับส้มปลาน้อย
อืม
กินหอยสมกัน
คุณ
แซ่บ
อันนี้เป็นลูกสาวพ่อจ้อยเนาะเกิดลูก ได้ผู้ชายหมดบ่มีผู้หญิง <laughs> ตอนนี้กำลังนอนเมื่อยก็จากมือล่ะฮอตเดือนแล้ววะ
วันที่หนึ่งเออวันที่เสาร์เก้า
อ้าวแม่นวะ ป้าเกิดวันเดียวกับเฮาอีกที่เสาเก่า <laughs> ไทยเฮือนนี้มักเกิดท้ายปี เกิดท้ายเดือน อืมซีวาอันนี้มีนามว่าซีวาเด้ออันนี้นะ
ที่ว่าสาวงามแห่งปัตตภีบ้านโพนม่วง
ซีวาคุณนะ ทองนมปากใหญ่ อีน้อยกินข้าวแล้วใช่ไหมไปเบิ่งลูก อันนี้มากินแกงนอกกันก่อนเนาะป้า น่าเสียแล้วไหมเนาะ
ครับ
อืมแซ่บบ่
อืม
บ่คืออีแม่แกงบ่
เมื่อมันเย็นหน่อยนึงก่อนเราจังสิสดกิน
อืม อืม นอนไม่เฮียนอ่อน
ซีวิวซีวาน้องชายน้องสาวธันวา
<coughs> เกือบบ่มีชีวิตรอดเลยทุกคน เอาไปปัวหมดเงินบักไล่
เจ้าก็เปลี่ยนอย่างใดหากออกเลือด
เออ จะไปกินอีหยังพิษมา หากออกเลือดได้พากันไปหอบไปหงหม้อ
มันเป็นล้านเลยนี่ล่ะ
ดีนะแม่นบ่โทรโทรเอากู้ภัยมาช่วย
ก็จำเป็นและหมดเท่าใดก็ได้เลี้ยงละ ได้เลี้ยงพระนะ
อีตนนะ
อืม มืดเว้ย ต้องดูว่าจังสิแจ้ง อืมมองอีเจียยับไปพ่อ จะไปอีกไหม เห็นตัวเองบ่ แหะ
เห็นแท้ เด้อกินข้าวเด้อ แก้วมันจุนอกกระแสบ
เอากะปิมาเซอร์ เอาน้ำปูมาใส่
โอ้กี่ตำแจ่วน้ำปูกินกับข้าวก็แล้วภาค
เออแซ่บเด้
หมกหอมบัวหอมหยังแซ่บครับ
กินข้าวนะคะ อยู่บ้านไปสวนไปให้ อืมวิถีชีวิตของคนบ้านนอก
มันหนึ่งโมงแล้วมันยังคน ไปเห็นจอกจอกอยู่ อืมจอกเข้าไปยังกระยางพูดอยู่
ลึกๆแล้ว จนฮอด จนสิบพุ่นนะจับ ยามนั้นยังมีฝนมีหมอกอยู่เด้สิบแปดเดือน
อืม ครับ อืมกันหัวพอมาค่อยแข็งสิ
อยู่อยู่เมืองไทยก็จะผิดกันนั่นเรื่องหอยหอยอันนี้บ่
หอยนะ
ผิดกันบ่อนเลี้ยงหอยนะ
บ่ฮู้
เขาก็เบิ่งข่าวนะ อันนี้ก็ห้องหอย หอยคุ้นเนาะ
อืม น่าหอยเนี่ย เห็นอยู่อันเวียดนามไล่
หอยแครงนี่ใหญ่ส่ำนี้บ่มีวะ
มี ใหญ่จำปีก็มีกำปั้นเนี่ย
ว่ะ
อืม
อืมบักใหญ่ๆก็คักเนาะ ต้มลวกแกะออกหั่นดีๆแล้วมักนาวหด ปลาแดกใส่ข้าวคั่วใส่หอมใส่
เพราะว่าคันจะไปต่างประเทศเพื่อนจะไปกินอัน อันนี้กุ้ง
อืม
กุ้งสด
กินกุ้ง
กุ้งสดปลาหมึกสดอืม
กินกุ้งตัวใหญ่ๆมา ไปให้พาสปอร์ตมาสิพาไป
พาสปอร์ตก็มีในตัวเก่าบ่ทันได้เซ็นดอกแต่สมัย <laughs> ก็ร้อยเท่าใด
หมดแล้วที่บอก
บ่ได้เซ็นดอกจักเทื่อ
หมดแล้ว เดี๋ยวสิพา แม่จันกับพ่อจ้อยไปให้พาสปอร์ตทุกคน
กินแบบสดๆแล้วนะปลาหมึกซอยออกมาแล้วเฮ็ดแล้วนะ
อืม อืมนั่นแหละ อยู่ไทยมี ไปเล่นทะเลนะจะพาไป
อืมตัวจะมาฮอดเฮาโอ้ย
อืม
แห้งแล้ว
ขึ้นรถไฟเหรอ ตั้งใจคิดอย่างเด้อค่ะจังไป
เออ
<laughs>
พี่พี่พี่ปลูกสวนนั่นเนี่ยมันได้สามร้อยนะประจำย้อนเลยนะ
ตั้งใจ
<laughs>
พอจอยตั้งใจขีดยางหาเงินไปเที่ยวได้
เออ
<laughs> เพื่ออยากกินปลาหมึกกับกุ้งสด
อืม สมมุติว่ายางสามร้อยขีดปีหนึ่งไปเที่ยวก็สิว่าได้หลายสักไหน เออ ไปเที่ยว
<laughs> โอ้ย
เป็นยังนามันกรีดยางตอนเบิดปีเลยไปเที่ยว
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวนั่นก่อน ค้างไว้ก่อนจะหาเพชรพาสปอร์ต ไอ้พาสปอร์ตนั่น
โอ้ยพาเฮ็ดไปไสก็บ่ได้ไปสิเฮ็ดหยัง
อ๋อ พาสปอร์ตนึงมันเฮ็ดอยู่ได้สิบปีเหรอ
มื้อใดเดี๋ยวจะไปจึงค่อย พร้อมสิไปค่อยเฮ็ด
มันซ่ายนะแม่เนาะมันคิวบ่แม่นตัวเองผู้เดียวนะคนอื่นก็อยากเฮ็ดผมนะ
เฮ็ดปลาไปแล้วแหละ
เฮ้ยไปว่าอยากไปแล้วไปเลย
เฮ็ดก็ไปหาบ่
ประตูมันแกะเร็วแม่อายเนี่ยมัน
ต้องไปอ่ะ
งะไม่งางเร็ว
เข้าคิวรอเข้าคิวเลย ตอนเราไปเฮ็ดนะ
เออพอก็ไป ยุบๆอยู่ละคนน่ะ
อืม หลายแฮ่หลายว่าทุกคน อืมว่า
คือว่าเขา <coughs> คือว่าเขามีเวียกมีงานเอาแท้วะ <laughs> เบิ่งสังเกตเบิ่งเลย
ไปเบิ่งพอเอ้ยได้ออกต่างได้ออกต่างนอกต่างเมืองแล้วไปเบิ่งเขา
คนอยู่ใส่ก็มี
เขา มันบ่แม่นว่ามีแต่เฮาอยากไปหันไปนี่คนอยู่หันอยู่นี่เขา
เออ เขาเบิ่งเฮาอยู่นี่เฮาคือว่าบ่ฮู้จักหยังไปเบิ่งแหน่อยู่ บนศูนย์บนนั้นบนแลนเอกสอกสารต่างๆรถที่เต็มจนสิเกือบบ่มีบ่อนจอดหั้นแหละ
แม่น คือโลกนี้มันกว้างใหญ่หลายนะแบบ แค่ไปไปแบบไปประเทศลาวนี่ก็คือแบบ ตื่นเต้นละ ประเทศลาวบางบ่อนเรายังบ่คิดว่าสิมีก็ยังมีสินะบางอัน น้องอู้เหลือแต่แข้งอ่ะที่บ่ได้ไปนี่เหลืออัตตปือทุกคน สารวันนี่บ่ได้เข้าลินแต่ว่าผ่านอยู่ เหลืออัตตปือที่บ่ได้ไป ต้องไปให้ได้ พอจอยเนี่ย เกิดมาจากทางใต้ที่ไปลุยทางเหนือ ทางเหนือของกินแซ่บ อยู่สำเนียงของกินแซ่บ มีแนวคัก
ตลาดหั้นเนาะ
ๆอืม
ไปแม่ตลาดบ้านเฮาอยู่นี่บ่มีหยัง อึดอาหารละ
ใครที่มีธรรมชาติหากินเนาะ
อืม
เขาใครเดี๋ยวเป็ดไก่เขาก็เลี้ยงเองเนาะ
แล้วเราสิไปซื้อไก่ไก่หั้นเฮาก็มี
อืม แกงหน่อต้องกินหลายๆคนจักแซ่บ นั่นแหละเนาะ
อืม แม่ก็พอที่พอบ่จำแม่ก็บ่จำแล้วก็บ่กิน
อืมแซ่บ
โอ้ยอ่อนนอนเนาะ
อืม
ถ้าซาลีนี่อีกสองปีเป็นบ่าวเลย
<laughs>
เป็นกระดำ เอาซอกยานั้นบ่เห็น เอาลูก
ทุกคนขอตัวกินข้าวก่อน กินจนสิอิ่มอ่ะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน
ข้าวสาลี
สิพาขึ้นปีนภูไปเบิ่ง สวนยาง
กินอยู่มัน
เท่าเท่าเดยวสลี
นี่ค่ะ
ไปเอากระตั้งสลี ใส่ลูกค้าเอาเงิน สิพาทุกคนขึ้นไปปีนสวนยางเพื่อไปเบิ่งต้นยางที่ปลูก นี่พ่อจ้อยก็ไปปลูกยางให้เพราะว่ายางมันตายแล้วเนาะ
บ่ตัวนี้ปลูกไม้
ปลูกไม่ปะ
อืม
ปลูกไม่ทางเดิมเนี่ย
ส่วนเบี้ยไม้อันเด้
อ๋อ คนละบอน
คนละบ่อน
แล้วก็สิไปเบิ่งส่วนเบียร์ไม้แด้ อ่ะลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย กูกิ๊กมา
สวัสดีค่ะ
ว้าวทุกคนมาน้องอูเกิดเนาะซีวาเกิดลูกอันนี้ได้แนวแม่ตัวนี้สี่คือแม่
แม่มันเลยอันนี้นะคอนี่แม่นหมดเลย
เกิดห้าตัวได้ตัวผู้หมด ไทย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกะฮาโตก่ะ
อาจับจับไปส่งแม่มันจนแม่มันหาย
มาชีวะพี่ชีวะ
นี่ทุกคน เอามันนี่เยอะอยู่นี่ ว้าน้องอูมักตัวสีขาวว้าตุกเกียกุกกิ๊กจับสีขาวมาดู เนี่ยจับตัวสีขาว
ชีวะอย่าหายกิ๊กเด้อ
สีวาอย่าหายเด้ออย่าหายเด้อเดี๋ยว นี่ว้า
โอ้แต่หัวต่ำฟ้า <laughs> อุ้ย
ว่าสีขาวงามอีหลี่ เนาะ
ข้าวอันนี้อันนี้แต่ว่าอันนี้แดงเนาะหัวมันนะ
ขาวเป๊ะเลย เออ อ้า
อุ้ยขี้ดื้อเนาะ
เอาเอามันเข้าไปเนื้อเอาเข้าไปเนื้อเข้าไปนอน
ขี้ดื้อเนาะ
เอาไปนอน
ตีนนี่ก็ก้านหมด
ตัวนั้นน้อยก็มู่
ตัวเด้อ
ตัวน้อยๆฮะ คือสิบุญบุญอยากได้หมดเลยตัวน้อยๆฮะ
ตัวเด้อ
แต่ตัวสีขาวสีเอาสีขาวฮะ
นี่ล่ะ
โอ้เสียวไว้มีคนจองหมดละ
มา มาเฮาบ่ดำดีจังซี่ก็ไอ้คำ
บ่ดำวะ
อืม
อืม
บ่ดำเป็นโมกแน่
ฮะทุกคนน่าฮักเวอร์ไหม อ่า กุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊ก
มาเฮาตุ้ยตุ้ยตุ้ยจนหมดเลย
โอเค <laughs> กินนมแม่ดิ กูคิดเอาตัวน้อยๆไปเฮ้ยมันกินนมมันมันบ่เฮิ่งไง เห็นบ่
ยานี่พี่ว่างับมือ
บอเวนเดอร์เอาเอามันไปเอามันไป
เนี่ยยางไปเลย
มันบ่ฮอดแม่มันนะ
น้อยแฮงแท้
เออน้อยเฮงกินนมบ่ทันเพิ่น เฮ้ยทุกคนน่าฮักขนาดมาน้องอู